อืมอะไรลูก อืม อะอะไรหน่อยลูก นู่นนู่นนู่นไงนู่นไงพลอยอยู่นู่นนั่นว่าหนูไปเอาไปหนูเดินไปเอา เออนั่นไงเห็นไหม อ่าหนูตักเลย หนูตักเลยนะ <laughs> เออโอเคโอเคกินได้ อ่าแต่อย่ากินเปลือกมันนะ ใช่กินข้างในมันนั่นแหละลูก มันหมดแล้วมันมีแค่นั้นแหละ โอ้ยมา เฮ้ย อุ๊ยอร่อยไหมคะ โอ้ โอ้พูดจังหนึ่งมาละคุณ มาลูกมามาเออเออโยนใส่ตา มะละกออร่อยมากมะละกอยายแตนอยู่ต้นมันเองนั่น แล้วมือแรงยายเอาลงให้อีกสองหน่วย นู่น ฮะ อืม เดินไปเด้อทางนี้ทางนี้เออแล้วยาย แล้วยายสับให้เดี๋ยวนี้เลย มันกินได้ตอนนี้เลย ไม่ต้องให้มันเละเนาะ มาลูกทางนี้ทางนี้ มาทางนี้เออ จ้า เออทางพูดทางพูด คนหนึ่งอยู่ไหนนะ พี่พลอยอยู่ไหน พี่พลอยอยู่ไหนลูก พี่พลอย พี่พลอย อยู่ไหน พี่พลอยอยู่ไหนลูก หึ พี่พลอยอยู่ไหน พลอยอยู่หัดบ่ พี่ พี่พลอย พี่พลอยอยู่ไหน อืมแคบโอ้ย เอายาย จับให้แป๊บหนึ่ง นี่ไง ยายจัดให้หนูเลยตอนนี้เลย อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ มามามา อันนี้อันนี้เม็ดมันก็ไม่ได้ลูกเดี๋ยวได้ยายจะทำให้ ยายทำให้แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเอานี่นี่นี่ อ่ะ อันนี้อ่ะ เอาลูกอ่ะเสร็จแล้ว เอา กินเลยค่ะกินอย่างนี้เลย
ไปไปไป
อืมอืมพลอยพลอยพลอย พลอยเร็วพลอย ปาดเลย กินแบบนี้เลยพี่น้องอืม กรอบๆ เอานั่นไง <laughs> ไปเหียนมาคุ้งอยู่ทางไหนคุณ
ฮัลโหล
อืมฮัลโหล